เรามาดูกิจการของโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเชิญด้านในนะครับ ตรงนี้เป็นโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลไทรโยคนะครับ เชิญด้านในนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งของโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ ก็คือให้สมาชิกในโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยทำดอกไม้จันทร์นะครับ ก็ก็มีกติกาของทั้ง พื้นที่บ้านดาวดึงนะครับ แล้วก็ตำบลไทรโยคว่าหากท่านใดหากมีการงานศพขึ้นมานะครับ ท่านที่จะต้องมีการซื้ออุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นพวงหรีดนะครับ ก็ให้มาสนับสนุนในโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ อันนี้ก็เป็นฝีมืองานของนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลไทรโยคครับ อันนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ทางชาวบ้านดาวดึงนะครับ ได้ได้รังสรรค์ขึ้นมานะครับ โดยใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับ มาเพิ่มมูลค่า แล้วก็มาส่งจำหน่ายไว้ที่โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลไทรโยคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยุงนะครับทำมาจากกะลามะพร้าวนะครับ ทางมะพร้าว งวงมะพร้าวนะครับ แล้วก็จะมีแมลงตัวเล็กๆนะครับ ที่ทำมาจาก เมล็ดของพืชนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ งานฝีมือทางที่ ชาวบ้านผู้สูงอายุนะครับตำบลไทรโยคได้ดำเนินการกิจกรรมมานะครับ